สวัสดีครับ อยู่กับร้านสะดวกซื้อถั่วฟิตาชิโอ ถั่วฟิตาชิโอ ถั่วฟิตาชิโอ เอโฟทำงานเหมือนเดิมถูกและ แบบ และนี่คือตัวผมในปัจจุบัน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เนี่ยผมจะมา ขออนุญาตจ่ายบิล
Good day.
ขนมปังแหวนมึง กาแฟหมดไอไข่ butter ไอไข่หมด เดียวไข่
Hi there. Bye.
See you later.
Hello.
กาแฟน้ำตาล น้ำมันดอง กาแฟน้ำตาลน้ำมันดอง เฮ้กาแฟ กาแฟ
Hey.
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ไม่งั้นตัวหนุ่มนะ อะไรของผมวะเนี่ย สวัสดีครับ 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 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม <coughs> ผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เสียงผมก็เริ่มจะไม่มีแล้ว <coughs> เอาไปนว่าเดี๋ยวคลิปนี้จบก็พัก
Hi there. Goodbye. Good day.
หานมหมดนม
Thank you.
กับพาสต้าแป้ง
Hey.
Hi there. Goodbye.
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า ถั่วพิตาชิโอเปิดให้บริการแล้วค่ะ ถั่วพิตาชิโอ
Hi there.
บริการแล้วค่ะ
Thank you.
Hi.
Hey. Bye.
น้ำเปล่านะครับ ถั่วพิตาชิโอสวัสดีครับ ถั่วพิตาชิโอสวัสดีครับ สวัสดีครับ ถั่วพิตาชิโอถั่วพิตาชิโอ
Thank you.
Hi there. See you later.
ถั่วพิตาชิโอ
Thank you.
Hi there.
สวัสดีครับ ถั่วพิตาชิโอ
Hi there.
เดี๋ยวเราจะเอาให้ทุกวันเลยเปิดตัวยาว กาแฟแป้ง
What's up? Thank you. What's up?
ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ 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 หรืออยากจะดูต่อให้จบ อ่ะ ผมเอาให้จบวันเลยก็ได้ มา แต่แบตผมจะหมดแล้วประเด็นอ่ะ อุ๊ย แบตจะหมด ขอบคุณครับ จบจริงๆ แล้ว จบคลิปตัดช็อป